เมืองลาสเวกัสในรัฐเนวาดา นับเป็นมหานครแห่งแสงสีเสียงของสหรัฐ แต่ทุกคนจะรู้สึกยังไงครับ ถ้าได้รู้ว่าแสงสีเสียงที่ว่านี้มาจากระเบิดนิวเคลียร์ เรื่องของเรื่องมันต้องย้อนไปในช่วงทศวรรษที่ 1950 กองทัพสหรัฐรวมถึงกระทรวงพลังงานของสหรัฐ ได้เลือกทะเลทรายในรัฐเนวาดาเป็นสถานที่ทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งทะเลทรายที่ว่านี้ก็อยู่ห่างจากลาสเวกัสเพียงแค่ประมาณ 100 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง หลายคนอาจจะมองว่าการที่ลาสเวกัสตั้งอยู่ใกล้กับจุดที่ทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ น่าจะทำให้ชาวเมืองพากันวิตกกังวลใจ และกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากระเบิดนิวเคลียร์ใช่ไหมครับ แต่มันกลับตาลปัตร เพราะว่าชาวเมืองกลับชื่นชอบในการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ เหตุก็เป็นเพราะว่าช่วงเวลานั้นลาสเวกัสต่างคับคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วสหรัฐอเมริกา ที่อยากจะมาดูการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์อันแสนตื่นตาตื่นใจด้วยตาของพวกเขาเอง จนกลายเป็นธุรกิจท่องเที่ยวที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับลาสเวกัส เมฆรูปเห็ดของระเบิดนิวเคลียร์ต่างก็ถูกติดอยู่ในป้ายโฆษณา บางคนทำทรงผมที่เป็นเมฆรูปเห็ด รวมไปถึงมีการจัดประกวดนางงามในชื่อ Miss Atomic Bomb หน่วยงานท่องเที่ยวของลาสเวกัสก็ได้ออกคู่มือให้กับนักท่องเที่ยว โดยแนะนำสถานที่ที่จะทำให้พวกเขามองเห็นระเบิดนิวเคลียร์ได้อย่างชัดเจน รวมถึงออกประกาศทุกครั้งเมื่อมีการทดสอบระเบิด เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวพลาดโอกาสสำคัญ และเมื่อมีนักท่องเที่ยวมา ธุรกิจบ่อนคาสิโนอันเลื่องชื่อของลาสเวกัสก็เฟื่องฟูไม่ต่างไปจากระเบิด คาสิโนหลายแห่งอนุญาตให้ลูกค้าสามารถขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อดูระเบิดได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เจ้าของคาสิโนแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเบนนี่ไบเนียนถึงกับพูดเอาไว้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับเวกัสก็คือระเบิดปรมาณู